สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มมาอีกแล้วเด้อ มื้อนี้พากันมาเล่น Akebrett มาเล่นแนวเล่นเด็กน้อยอีก มาเล่นหลัดแรง โอ้
Nei, jeg må bli plass, plass.
Kan du vente hun kom opp en gang til, da? Hun kan bare ta med. ไปบ่ถืกทางเลยเห็นบ่ นั่นน่ะ เอา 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 คนอ้วนซนคนจ่อย เพราะหยัง เพราะว่าหม่องนี่มันว่าเฮ็ดยากหน่อยๆ นึงเด้อ เพราะว่าเขาเจ้าเอาแทรกเตอร์มาซอยเพื่อนบ้าน มันเอาแทรกเตอร์มากวาดเมื่อวานนี่ กวาดซอย มันก็เลยยังเป็นตรุตรุ ลากเอ็มมา เอ็มมาคลานย่างลงมาว่าซั่น Hei, hei, Emma. Emma, heia. อ้าว บ่ปากลูกเรียน เอา Heia, Martha.
Heia. สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ มันค่ะ โอ้ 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 เอาเอ็มมาไปเองนะ
Kim, her skal vi.
มันสิเฮ็ดหม่องนั่งให้แม่เอ็มมาก่อนว่าซั่น อีน้อยนี่ ขอเฮ็ดหม่องนั่งให้เฮาก่อน เจ้าจั่งนั่งว่าซั่น มันรู้จักความนะอีนี่น้อย 9 ปีส่ำกันกับเอ็มมา แต่ว่าเอ็มมาเพิ่นบ่สนใจ ไปก่อนเด้อว่าซั่น เอ็มมาว่า <laughs> โอ้ย 9 ปีคือกันอีนี่ โตใหญ่แล้วก็รู้จักความพร้อม พุ้นน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าซั่น ตะเวนใกล้ตกดินแล้วนี่ งามนี่ Sliten du da, Martha? Sliten?
Nei.
เอา ขึ้นมาแล้วเหรอคนสวย ทำไมกางเกงมันยาว
ไม่
มันดัดไตเหยียน อ้าว แม่ลืมเย็บให้อีกแล้วน่ะ
ใช่ มันไม่เป็นนั่น เป็นนกกระบุมที่มัน brenner แล้วก็เป็นนก
อ๋อ อะไร อะไรไหม้ อะไรบรันนะ ที่รองเท้าเหรอ
Ja, ไม่ ตรงนี้ bukse.
อ๋อ ไม่เข้าใจแล้ว ถอด
ที่เอ็มมาเดิน
เดี๋ยวแม่ดูให้ทั้งนั้นนะ แนวกิน ฮะ ถ่ายวิดีโอเหรอ ถ่ายวิดีโอเอ็มมาสิ ว่าซั่นมันว่า ไปแล้ว <laughs> Det er ikke høy nok, da. Må ha høyere, da. <laughs> เพราะว่ามันสิเฮ็ดจั่งซี้มันคักเด้ เด็กน้อยมักเฮ็ดอันสูงๆ แล้วก็ขึ้นลง ขึ้นลง ฮะ
For Emma, for Emma sin er glatt, og da får hun spissere.
Ja, man kan prøve, da.
ของเอม่ามันจะลื่นกว่า มาตาว่า มันเป็นหนังคนละแบบเนาะ พลาสติกคนละแบบบ่ของเอม่ามันจะลื่นกว่าเฮ็ดคักกว่าแต่ของเพิ่นมันจากฝืดแล้วมันคนละแบบน้ำละวะ
Sånn fort.
เอาคือเอาปากคาบปานหมาได้เนาะบัดนี้ <laughs> รุนแรงอีหลีได้อีนี่ Du kan låna Emma en, två, tre gånger bara spör hon kan prova också. เอ็มม่ามาให้มาตายืมของหนูหน่อยหนึ่งสองสามครั้งลูก ว่ามันจะสูงจริงหรือเปล่า เด็กน้อยสิกินอัน โกโก้ โอ้โอ้โอ้ โกโก้ฮ้อนก่อน กินขนมวัฟเฟิลรังผึ้งไม่เป็นไรค่ะ เอ็มม่ามาแม่มากินบ่ ไม่ ไม่ค่ะ ตัวบ่สิไม่จังใด สินั่งกับเอ็มม่าจักรอบก่อน หลังจากนั้นสินั่งกับเป็น เด็กน้อยโปแลนด์มาตานะ <laughs> เอาไปเอ็มม่า ไปเลยค่ะ เดี๋ยวดีๆนะ สโนว์ดีๆนะ โอ้โห มันบ่ค่อยลื่นเนาะเอ็มม่า เพราะว่ามันเป็นฮอยอันนี้ มันเป็นฮอยแทรกเตอร์นะพี่น้อง อีมาตามันบอกอยู่ ดึงแม่ไหมล่ะ
โอเค
อ้าว ดึงขึ้นลงล่างพุ้น ที่ดึงหยังขึ้นเทิง บ่ลงไปอีกติ ลงไปพุ้นมันจังคัก นี่ดึงขึ้นเทิงหยัง <laughs> โอ้โห เก่งจัง สาวน้อย สาวน้อย <laughs> มาแม่ดึงหนูไหมล่ะ เอาแม่อยากดึงอีหล่า อย่าเพิ่งกระโดด เดี๋ยวดึงลงไปที่มันชันๆก่อน เวลิบลัสก่อนนะลูก อ่ะ กระโดดสิ <laughs> เอาทางดากลง เอ๊ะ มันบ่สุดพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นฮอยแทรกเตอร์ มันแข็ง อึ๊บ นะคะ ไป ขึ้นไปทีนะ ขึ้นไป
ที่มีนั่ง
ห้วย มันอีหล่าสิเมื่อย มันสินั่งจังใด มันละลากได้บ่ฮอดนาที มันก็เมื่อยละหั่น ลากขึ้นบนแล้วหนทางก็บ่ดีพร้อมนะแหม ให้แม่นั่งอีหลีนี่ โอ้ย สิได้อีหยัง
ได้ร่าง
แข็งแรง
แข็งแรง
เบิ่ง สิขึ้น มันสิลากได้อีหลีบ่ เอ้า แม่ก็บอกแล้วว่ามันบ่ขึ้นเนี่ยมาตาลงมาน้องตามาตาลงมาแล้วพุ่น มันบ่ขึ้นอย่างว่าเอาอึบ เอา
Nei.
คันขึ้นนี่สิให้พันโคนเลย เอาบ่พันโคนนั่น
Hallo!
เออพันโคนเอาบ่เอาแล้วมึงดูโอ้อยากได้พันโคนแล้วพี่น้อง เอาอึดเฮ้ยอย่าเอ็มเอา อึบ อึบ อึบโอ้ยอีหลาเลยอีตูนเลยเราอยากได้เงินลูกข่อยพี่น้อง <laughs> มันบ่ขึ้น เออมันสิเมื่อยซื่อๆนั่น
Ja!
<laughs>
Skal du hoppe på meg? Da må
Samme
Vent
tid, eller?
Da må jeg gjøre sånn først.
อืม ค่ะ เอาได้บ่เนาะ
Har du prøvd?
Ja. En, vi skal hoppe. To.
Vent, vi må først begynne å kjøre, og så må du hoppe.
Ja.
Hopp, hopp, hopp. Å nei. Åh. Det stopper vel
Nei, ikke stoppe!
Jo!
Å, kanskje foten min? Kanskje?
Åh.
มันออกข้างทางเลยพี่น้องเอ้ยนะ
En gang til.
ออกมา En gang til?
Ja.
โอเคมันออกข้างทางได้จังไหนวะมันบอกว่าตีนเบรกวะ
Vent, begynn å kjøre. Å nei, vi må først ja. <laughs> OK. OK.
Nei, jeg må sitte lenger fram. Har du nok patt, eller?
Ja.
Uff. Vær så god.
Vent. Ah!
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยวะ
En gang til!
En gang til โอเค อีกเทื่อนึง มันว่าอีกหน่อยๆอีกเทื่อนึง ให้เอมม่าซอยผัก เพราะว่ามันบ่ค่อยลื่น เอ็มมาเมื่อยแล้วคาดแล้วว่าฉันเล่นหิมะอยู่พุ่นเด้ฉันสิสร้างบ้านเฮ็ดบ้านเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า ก็บ่ค่อยดีปานใดแล้วบ่ค่อย ลื่น
Nå kan du skli alene.
อีอะไรนะโอเคโอเค
Ja. Det.
อืม
Sånn, vent, se på meg nå.
Ja.
Her.
Ja.
Så tar du sånn. Sånn. Så tar du hendene sånn. Brei på dem. Sånn.
Ja. Men jeg har bare en hånd.
Så tar du og tak inni der. Og en gang til igjennom.
Mm.
Så styrer du den veien, så tar du den. Den,
Nei, så du gjort og så i stedet, men du kjører ikke rett form land.
den. Jo.
<laughs>
Jo.
Ok.
Vent. Jeg må gjøre det på nytt. Hvis noen bare skubber meg.
Prøv en gang hin da. Si for meg en gang hin. Visa. Sånn.
Sånn. Sånn.
Mm.
Sånn. Jeg må Der! Nå skjønte du å kjøre.
Ja.
Sånn. Sånn. Sånn, sånn. Gjennom sånn.
Mm.
Eller så kan du bare gjøre sånn. Det blir lettere. Sånn, sånn og sånn. Og så inn og der, og så styrer du.
Mm.
Men jeg vil heller sånn.
Mm. Ok. Griner da.
Kan du skubbe meg, vær så snill? Vent, jeg må gjøre det den lettere måten. Vent, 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 vent.
Ja, ja. เอ็มม่าทำอะไรสร้างอะไรสร้างบ้านเหรอ เก่งค่ะวะ
Bra.
โอเค อึ๊บ ซอยมันสุกก่อน
Thank you.
คุณนะขาดเบิดเอ็มม่าแอกบายมา <laughs> มันเดียวมันใส่อันนั้นเดียว ฮ่าฮ่า มันก็เฮ็ดบ่คักปานใดแหล้วมันเป็นห้อยแทรกเตอร์เนาะเห็นบ่มันขรุขระนะแม่เฮ็ดมันบ่ลื่น คำอุบดามาตา
Jeg trodde at du skulle dette, så jeg stoppa.
อ่ะ
Hei.
Ja.
Hold den, hold den, sånn. Hold den.
Noen skal hoppe bare si fra. โอ้ยเนาะอีหลาคำแพงเอ้ย Hanska din da?
Åh, kan du gi meg hansker?
Nei, hvor er henta da? Und får du bukka ikke?
Jeg vet.
Gå opp med henta!
Nei.
<laughs> มาแม่มาแม่ อีสโกฮบปะหนู
Vent, vent. Jeg må gjøre sånn.
ถุงมือบ่จักใส่เนาะอีหล่าเนี่ย
Sånn. Og sånn. พี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องอะไร อะไรพี่น้อง <laughs> นิดหน่อยมันจากว่าพี่น้อง
พี่น้อง Hopp!
พี่น้องฮบ
Men du må skubbe først. Skubb, skubb, skubb.
Ja, skubbe nå.
Åh, fotene dine!
โอ้ย Oh my god. Vent litt, vent litt.
Ok. Sånn, ja.
Ok.
Sånn, ja. Ok.
Ja, ja.
Er du klar?
Ja.
Vi må her. Eller her.
<laughs> Opp til deg.
Er du klar?
Ja. <laughs> Samma som det gjorde med Emma då. Nej, det er ikke vil ikke opp på den.
Ok.
Kom, sitte her. Du kan bare skubbe meg. Eller dra. Dra fort og slapp. Vent litt. Ja.
Hold.
Ja.
Å, vent.
Nei, jeg kan ikke vente. Skubbe. Ja.
Du filma ikke? Nei. Nei, jeg kom på det nå!
ถ้าจะถามว่ามาเล่นหิมะอย่างนี้ เวลาปวดฉี่เข้าห้องน้ำยังไงก็นี่แหละจ้า <laughs> อย่าถือว่าเป็นภาพบดีเด้อก็เหี่ยวแถวๆนี้แล้วก็เฮาก็เอาหิมะถมบ่ถมก็ได้ แต่ว่าถ้าอึน่ะไม่ได้นะจ้าเป็นการอะไรที่ทำลายสิ่งแวดล้อมจ้าไปอึเป็นอย่างอยู่เฮือนพุ่นเด้อจ้า <laughs> ดองดิ้งดองดิ้งดอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้าไปได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงไหนที่จะบอกมั่งว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้คืออะไรบอกหน่อยค่ะ
อันนี้เป็น ห้องหนู
เป็นห้องหนูเหรอ อ๋อ
ก็อันนี้
นะอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็น
ห้องน้
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นกล้องงั้น
ำอ๋อ โอเค
แล้วก็นี้ห้องเอมม่า
โอ้ ห้องเอมม่า โอ้โซ แล้วก็
แล้วก็อันนี้เป็น มันเป็นห้อง
ห้องให้แม่บอกไหม
ห้องถ้วยและ
โอ้ ห้องน้ำ
ห้องน้ำยืนตรงนี้
ยืนตรงนั้นคือห้องน้ำหรือว่าที่อาบน้ำ
ที่อาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำ
อ๋อ ที่เดียวกัน ให้แม่ยืนตรงนี้เลย ยืนแล้วทำอะไรฉี่เลยเหรอ
ไม่
เอา
อันนี้เป็นที่ฉี่
อ๋อ อันนี้มอง
แล้วก็อันนี้ที่ ล้าง
ล้างมือ
อันนั้น
อ๋ออันนี้ที่ฉี่ใช่ไหม
อืม
ว่าสิให้แม่มาเหี่ยวมากินมันก็เหี่ยวบ่ได้เลยนะมันน้อย
แต่จะทำ
ที่ฉี่ที่อึทำอะไร
แต่จะทำอาบน้ำอยู่
ที่อาบน้ำอยู่ เอาทำ
แต่ยังไม่ได้ทำ
ทำเร็วๆเดี๋ยวเราจะได้ย้ายขึ้นไปข้างบน ย้ายจากข้างล่างสิขึ้นไปข้างบนเลยเด้อ ไปเล่นหมองอยู่ใกล้ๆกองฟืนบ้านมาตาอยู่พูนทางเทิงพุ่น มึงห้อยกวางมันเห็นบ่ทางพุ่น <laughs> มันบ่ค่อยลื่นพี่น้อง ขึ้นมาเทิงแล้วก็บ่มีหมองลื่น กินขนมรังผึ้งก่อน เย็นแล้วล่ะบ่ฮ้อนละใส่ชีสน้ำตาลเขาเจ้ามากินกับชีสน้ำตาล แต่สำหรับแม่เอมม่าย่านอ้วนบ่แห้งเนาะสิใส่กับชีสขาวเด้อ ไม่อย่างเนาะอันนี้คือมันเละตุ้มเปะนะเอาแผ่นนี้ก็ได้ อีน้อยกินไปแผ่นเดียวบ่กินอีกมันว่ามันยังอิ่มอยู่เลยมาบ่ได้กินหยังโกโก้ก็บ่ได้อยากอยู่ว่าซั่น <laughs> เอาโอ้ยไกลอยู่ไกลอยู่ ได้อยู่อันเนี้ย เพราะว่ามันลงมารอบหนึ่งมาตากอีกรอบหนึ่งเป็นสองรอบ รอบที่สามมันก็เลยมีรอยแหน่แล้ว มีหอยแหน่มันก็เลยลื่นขามนะมาตา ไหนล่ะ ขอย่านว่าซั่น <laughs> เอ็มมาหลบนะ <laughs> มันนักมาบอลเอ็มมาเลย <laughs> ลาดลงมาไว เห็นเพชรเป็นพลอยเหลือมหยาบหยาบบ่ เอาส้นกันแบบนี้ บ่ขึ้นน้ำเด้อสัว กูขี้ข้าน <laughs> เท่าแล้ว ดาวก็เริ่มออกแล้วพุ่นดาวนะ จะกลับบ้านแล้วพี่น้อง4 โมงกว่าเพราะว่าอีน้อยมันว่าเดี๋ยว5 โมงแลงมัน5 โมงแลงมันจะกินข้าวแลงกับพ่อกับแม่แม่มากจะกลับแล้ว ยา
Ristic rise.
ยา
Stikk. Nei.
Bare hyggelig.
Stikkisen.
ข้าวเหนียว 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 heter stikkeris.
Å, ok. ข้าวเหนียว
<laughs> Ja ไปจะกลับบ้านแล้ว จ้า คลิปนี้ก็พอจำนี้แหละเนาะยาวแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ได้ <laughs> คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าใหม่ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่เอมม่าด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย